สวัสดีค่ะทุกคน MilkMerrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะก็มาในช่วงรีวิวกันอีกแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนเห็นแต่งหน้ามาขนาดนี้นะคะ ก็ต้องเกี่ยวกับเครื่องสำอางแน่นอนนะคะ เพราะว่ามิวอยากจะมารีวิวนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็น cleansing oil นะของ Goldberry นั่นเองนะคะที่มิวใช้มาสักแป๊บหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าบอกต่อให้เพื่อนๆได้ฟังกันนั่นเองนะคะ แล้วรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างนั้นนะคะยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ ก็คือว่านะคะเวลาที่เราแต่งหน้าอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะต้องทำการลบหน้าตอนที่เราจะอาบน้ำนอนนั่นเองนะคะ ซึ่งการลบหน้าก็มีหลายวิธีนะคะไม่ว่าจะเป็นใช้ cleansing นะคะ แบบน้ำที่ใช้ชุบสำลีแล้วก็เช็ดหน้านะคะ แล้วก็มีแบบ balm นะคะ ที่เป็นแบบ กึ่งเป็นของแข็งนิดนึงต้องควักออกมานะคะ แล้วก็แบบนวดหน้าโน่นนี่นั่นนะคะ แต่อีกอันหนึ่งที่มิวอยากจะนำเสนอมากเลยนะคะก็จะเป็น cleansing oil นั่นเองนะคะก็จะเป็น cleansing แบบเนื้อน้ำของเหลวนั่นแหละนะคะ แต่ว่าจะเป็นเนื้อ oil นั่นเอง ซึ่งเนื้อ oil ก็จะมีความว่าอ่อนโยน แล้วก็ละลายเครื่องสำอางที่กันน้ำแบบค่อนข้างที่จะดีงาม เหมือนเอาแบบ balm กับแบบน้ำมาผสมกันนั่นเองรวมเป็น cleansing oil นั่นเองนะทุกคนมันจะอยู่กึ่งกลาง มันจะไม่เหลวไปแล้วแต่มันก็จะไม่เป็นของแข็งนั่นเองนะคะ ซึ่งตัว Goldberry ตัวนี้นะคะ Simplify Deep Cleansing Oil ตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็ตอบโจทย์คุณสมบัติที่มิวต้องการมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาล้างหน้าได้แบบสะอาดล้ำลึกมากๆ แล้วก็ล้างแม้กระทั่งเครื่องสำอางกันน้ำนะคะ แล้วก็หลังล้างเสร็จนะคะ เขาก็จะมีความว่าผิวดูชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็นุ่มลื่นไม่เสียสีกับผิวด้วยนั่นเองนะคะ ถ้าใครไม่อยากให้หน้าเราแบบเหี่ยวจากการเช็ดเครื่องสำอางไประยะเวลานานๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็ลองเปลี่ยนเป็น cleansing oil บ้างก็ได้นะทุกคน มันจะแบบเหมือนแบบเรานวดหน้าทาครีมแล้วมันเครื่องสำอางมันก็จะค่อยๆละลายไปนั่นเองนะคะ ทุกคน ซึ่งใช้มาสักพักหนึ่งแล้วตัวนี้ก็รู้สึกว่าใช้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เครื่องสำอางได้ง่ายแล้วก็หมดจดตอนที่เราแบบกำลังจะอาบน้ำด้วยโดยที่ไม่ต้องใช้สำลีเลยนั่นเองนะคะ Goldberry ตัวนี้นะคะเขาก็มีส่วนผสมนะคะของน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์นะคะ ที่มีโมเลกุลใกล้เคียงกับผิวของเรานะคะ ช่วยทำความสะอาดสิ่งสกปรกเครื่องสำอางได้อย่างล้ำลึกนั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวแสบด้วยไม่ทำให้แสบตาด้วยนะทุกคน ช่วยคงสมดุลของผิวของเรานั่นเองนะคะ Essential Oil นะคะ จากกลิ่นส้มนั่นเองก็ช่วยให้การนวดหน้าของเราเนี่ยมีความผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะ เขาจะเป็นกลิ่นส้มหอมอ่อนๆอะไรเงี้ยทำให้เราดูแบบเหมือนนวดหน้าทำสปาไปเลยนั่นเองนะคะทุกคนมี Super Egg Hyaluron นะคะ ช่วยผิวดูชุ่มชื้นสุขภาพดีด้วยบำรุงให้ผิวดูกระจ่างใส แล้วก็สุขภาพดีนะคะ รวมไปถึงส่วนผสมอื่นๆนั่นเองค่ะที่ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยด้วยนั่นเองนะทุกคน ลบหน้าแล้วเราก็ยังบำรุงหน้าไปด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนนะตัวนี้นะคะก็มาในปริมาณ 150 ml นั่นเองนะคะ คือคุ้มมากๆเลยนะกับราคาที่จ่ายไป กล่องเขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้นั่นเองนะคะ ตา Glowberry นั่นเองนะ แล้วก็ ภาษาที่เขาอธิบายจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าใครเข้าไปใน Shopee ก็จะเห็นแบบคำแปลที่เป็นภาษาไทย แล้วก็สามารถศึกษาอ่านได้เลยนะคะ แล้วก็มีวิธีใช้อยู่ตรงนี้ด้วยนั่นเองนะ แล้วก็ไม่มี 9 ตัวที่ทำให้ผิวเราเสียนั่นเอง ไม่ทดลองในสัตว์ด้วยนั่นเองนะคะทุกคนก็เป็น 9 อย่างที่ไม่ได้มีในตัวนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนผิวแพ้ง่าย ก็สามารถใช้ได้อย่างอ่อนโยนเลยนั่นเองนะคะ ตอนที่มิวใช้ก็คือหยดมา 2 ปั๊มนะคะ ต่อการแต่งหน้า 1 ครั้งนะแล้วก็เอามาวนๆที่ผิวก่อนอันนี้ทำตอนหน้ากำลังแห้งนะทุกคนไม่ต้องพรมน้ำให้มันเปียกนะ วนๆที่ฝ่ามือแล้วค่อยๆนวดหน้าไปเลยนั่นเองนะทุกคนก็นวดเหมือนเราล้างหน้าเนี่ยทุกคนค่อยๆนวดไปจนเครื่องสำอางละลายรวมกับน้ำมันไปแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะมาเน้นที่ตานะคะเน้นที่ตาก็ใช้นิ้วกลางอ่ะทุกคนนวดหรือว่านิ้วนางก็ได้นะคะ เพื่อเราจะได้ไม่ถูกเสียดสีกันมากเกินไปนี่นะเพราะว่านิ้วนางเขาจะแบบไม่ค่อยมีน้ำหนักมากเท่าไหร่นั่นเองนะก็นวดวนๆไปที่บริเวณดวงตานะคะ จนกว่าเครื่องสำอางจะละลายแล้วก็มาสคาร่าอายไลเนอร์เขาละลายออกมานั่นเองนะคะ แล้วก็มาวนที่คิ้วนะคะ แล้วก็มาวนที่ปากอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะ จนกว่าเครื่องสำอางจะละลายออกหมดจดนั่นเองนะ ตอนนวดก็คือมันก็นุ่มๆลื่นๆดีอะทุกคน มันเป็นอะไรที่มันไม่ได้แสบผิวแล้วก็เครื่องสำอางก็ค่อยๆละลายละลายผสมกับน้ำมันไปเลยนั่นเองนะคะ ประมาณ 5 นาที 10 นาทีมั้งคือมันเหมือนได้เรานวดหน้าไปด้วยแล้วก็ได้ทำความสะอาดผิวหน้าไปด้วยนั่นเองนะคะ ไม่ได้แบบเสียดสีกันเหมือนตอนที่เราล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้านั่นเองนะล้างน้ำได้ตามปกติเลยนั่นเองนะคะ พอโดนน้ำปุ๊บเขาก็จะกลายเป็นน้ำนม แล้วก็บำรุงไปกับผิวเรานั่นเองนะคะ ทุกคนให้ผิวดูชุ่มชื้น แล้วก็ไม่แสบไม่คัน แล้วก็ดูสุขภาพดีหน้านุ่มชุ่มชื้นนั่นเองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมิวจะมาลบให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะ แต่ว่าเป็นการลบแบบแห้งนะทุกคนไม่ได้ใช่ลบหน้ามิวนะแต่มิวจะเอาเครื่องสำอางที่แบบกันน้ำต่างๆนะคะ มาทดสอบกันเลยนะนี่เป็นลิป matte บลีนะรุ่นดัง แล้วก็ลิป matte ของ 4U2 นั่นเองนะคะเขาว่าติดทนต่างๆ กันน้ำต่างๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะมีมาสคาร่าด้วยที่บอกว่าลบยากก็ลบยากนะทุกคนอันเนี้ยดูกันเลยนะคะรองพื้นมีอยู่ตรงนี้แล้ว 2 อันนะคะของ L'Oreal Infallible นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมิจะมารีวิวแบบแยกทีนึงนะ Maybelline เช่นเดียวกัน Vinyl Ink นะตัวนี้ก็ติดทนดีนะคะ นี่คิ้วนี้เลยที่มิวทามาของเมลินดานั่นเองนะมาสคาร่าคิ้วนั่นเองนะคะงานตานะคะของเมลินดานั่นเองนะที่มิวบอกว่าถ้ามันแห้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบกันน้ำไปเลยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองลบด้วย cleansing oil ของ GOLDBERRY ดูนั่นเองนะคะ ส่วนตัวขวดนะคะเขาก็จะมาเป็นแบบหัวปั๊มแบบนี้เลยนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวที่ล็อกที่ปั๊มไว้แบบนี้นั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครเดินทางไหนก็ต้องแบบเก็บไว้ดีๆนะ เพราะว่าถ้ามันหายมันก็จะแบบลำบากนิดนึงนะ ก็ต้อง เก็บตัวที่ล็อกหัวปั๊มไว้นั่นเองนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นสีชมพูแบบ rose gold สวยงามมากนะคะหลังเขาก็จะเป็นคุณสมบัติแล้วก็วิธีใช้ของเขาอยู่ด้านนี้เลยนั่นเองนะคะ ปริมาณก็คือให้มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนใช้ได้แบบลืม แต่ว่าอาจจะเอาขึ้นเครื่องไม่ได้นะคะ ต้องแบ่งหลอดปั๊มอันเล็กๆไปนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวแพ้ง่าย ผิวแห้ง ผิวผสมข้นมันอะไรเงี้ยนะคะ ตอนล้างนี่ก็คือแบบล้างได้อย่างสะอาดหมดจดเลยนั่นเองนะคะ เนื้อเขานะคะก็จะเป็นเนื้อที่บางเบาแต่นุ่มลื่นนะคะ พูดถึง oil อะทุกคนมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้อง เป็นเนื้อ oil เหมือนแบบน้ำมันทอดไข่ที่เราคิดนั่นเองนะคะมันเป็น oil เนื้อแบบคล้ายๆเป็นเนื้อน้ำมาทุกคนเห็นไหมเนี่ยข้างใน เป็นของเหลวเลยแต่ว่าเขาเป็นคุณสมบัติเป็นน้ำมันนั่นเองนะคะ สามารถใช้งานได้ง่ายแล้วก็ไม่อุดตันผิวด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนทำการทดสอบกันนะคะ โดยที่เราจะอันนี้ตัวนี้คือการกันน้ำจริงๆนั่นเองนะคะ ทุกคน อันนี้ทุกคนคือกันน้ำหมดนั่นเองนะ ตอนเช็ดนะคะก็คือแบบยังอยู่นั่นเองนะตะกี้นี้มิวไปเพิ่ม gel liner นะคะของ U-Star มาเองตัวนี้ก็กันน้ำอีกเช่นเดียวกันนะคะมาเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเลยนะคะเอานี้ก่อนออกก่อนนี่ แล้วก็วนเลยค่ะ ดูว่าตัวไหนติดทนอยู่บ้างอะเอาสิ สิ่งที่ละลายไปก่อนชาวบ้านเลยก็คือ 4U2 นะคะ แล้วก็ Maybelline แล้วก็ Maybelline แบบ Vinyl Ink นะคะ แต่ตอนนี้ยังเหลือของ Mascara Sky High นั่นเอง ซึ่งจะบอกว่าเขาติดทนจริงนะคะ แต่ว่าเขาก็พอนวดๆไปเนี่ย มันก็จะค่อยๆละลายออกนั่นเองนะ เมลินดาเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีนะคะ งานตา งานคิ้วนี่หลุดออกไปแล้ว แต่ว่าเมลินดาเนี่ยคืองานตาก็ ยังอยู่นะคงกระพันแต่ว่าพอเวลานวดๆไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะค่อยๆเลือนหายไปนั่นเองนะคะ นี่แค่หยดแบบนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ก็สามารถละลายได้หมดแล้วนะ เนี่ยทุกคนแล้วเวลานวดไปอ่ะ มันไม่ได้บาดผิวเลยนะ คือง่ายมากลื่นมากเหมือนเราทาน้ำแหละแต่ว่ามันเนื้อมันจะเข้มข้นหนึ่งนะ แต่ว่ามันก็ไม่ถึงขนาดแบบครีมทาผิวเนื้อบามเป็นแบบก้อนๆอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคน แล้วตัวนี้นะคะขออนุญาตป้ายเลย ตัวของรองพื้นนะทุกคน ก็คือหลุดไปแล้วนะคะ นี่หายไปแล้วนี่เองนะ แล้วก็ดูความชุ่มชื้นของเขานะคะ คือแบบดีงามเลิศเวอร์ ก็เอาน้ำเปล่าเลยนะทุกคน นี่เห็นไหม เปลี่ยนเป็นเนื้อนมแล้วทุกคน แล้วก็เช็ดไปเลยนะคะ สมมติว่าเราล้างหน้าเนาะแบบถ้าล้างแห้งมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยแหละ สิ่งที่ออกมานะคะ จากเนื้อ cleansing ตัวนี้นะ แต่ว่าถ้าเป็นความเป็นจริงก็สามารถล้างหน้าไปกับในห้องน้ำได้เลยตามที่ก่อนหน้านี้ที่มิว insert ไปเนาะ แล้วก็จะมีความชุ่มชื้นด้วยนะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้ my god โอ้ my เช็ดเช็ด ไม่เหลืออะไรแล้วทุกคน เออนะคะ กลิ่นเขาจะมีความแบบส้มอ่อนๆจริงๆทุกคน เหมือนลูกอมรสส้มของซูกัสนั่นเองนะคะตอนนวดไปเนี่ยรู้สึกว่าฟินมากๆเลย แล้วก็นวดง่ายมาก เนื้อ oil ก็ค่อนข้างลื่นผสมไปกับเครื่องสำอางแล้วก็ละลายได้ไวมากๆเลยนั่นเองนะคะ แต่จะบอกว่าตอนที่เราใช้กับหน้าจริงๆนะทุกคนช่วงดวงตาเป็นอะไรที่เราต้องวนๆนิดนึงถ้าเราไม่ได้ลบเครื่องสำอางช่วงอายไลเนอร์ช่วงอายไลเนอร์ด้วยสำลีก่อนนั่นเองนะคะ ก็มิวแนะนำว่าถ้าอยากลบให้แบบสะอาดหมดจดที่แท้จริงอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้แบบน้ำนะแบบสำลีนะชุบบริเวณที่ใต้ตาก่อนนะใช้ cotton bud ทุกคนลบไปเลยนะคะ แล้วก็ผิวหน้าอื่นๆอะไรเงี้ยมาลบด้วย cleansing oil ต่อเลยก็ได้นะคนมันจะง่ายกว่าแล้วก็ไวกว่านั่นเองนะคะไม่ต้องมาขยันถูนะทุกคนนะถ้าถูมากเกินไปตาเราก็จะแบบระคายเคืองหรือว่าแดงได้นั่นเองนะคะ ทุกคนแล้วเราก็ทำความสะอาดด้วยโฟมล้างหน้าต่อได้เลยนั่นเองทุกคนไม่ต้องแบบ เช็ดหรือว่าทำอะไรต่อแล้วนะคะ แล้วก็อาบน้ำได้ตามปกติ แล้วก็ผิวของเราก็จะดูสะอาด แล้วก็ได้รับการบำรุงไปในทีเดียวนั่นเองนะคะ ทุกคนเนอะคือว่าดีงามมากทีเดียว แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยลอง oil แบบนี้นั่นเองนะคะมิวก็แนะนำเลยนะคะว่าถ้าเป็นของ Goldberry ก็คือแบบลบง่ายมากๆเลยนั่นเองนะคะเผื่อใครอยากจะเปิดใจลองใช้นั่นเองนะทุกคนมิวก็แนะนำเป็น Goldberry ตัวนี้นั่นเองนะคะ นอกเหนือจากการทำความสะอาดด้วยสำลีถ้าบางคนแพ้สำลีหรือว่ามันโดนผิวแล้วมันบาดผิวอะไรเงี้ยก็ลองเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ดูนั่นเองนะคะ ก็คือจะง่ายแล้วก็ไวมากนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นรีวิวที่มาขอให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ถึง Goldberry นั่นเองนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันแล้วก็ไปซื้อตามกันได้นะคะทุกคนเดี๋ยวมิวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ของ Goldberry มิวไม่แน่ใจว่าที่ร้านขายวัตสันอะไรเงี้ยมีหรือเปล่าแต่ว่าไม่ค่อยเห็นนะแต่ถ้าเป็นออนไลน์อ่ะก็คือใน Shopee นั่นเองนะคะมีนะแน่นอนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ MilkMerrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย ไปลองดูกันนะคะทุกคนดีงามมากจริง